เดี๋ยวมึงจะเล่นกับใครมึงจะเล่นกับใครชี้ก่อนชี้ก่อน
ชี้ก่อนชี้ก่อน
อะยังอ่ะ เล่นเล่นยังไง
ไม่ไม่กล้า
เออ เอาเอาเดี๋ยวตรงไหนอ่ะ
อ่า
ทุกคนเงียบนะครับ
ให้หาประเทศนะครับ
หาประเทศ
ใช่
หาประเทศประเทศอะไรอ่ะ
ดูออกไหมครับ
ประเทศไทยเปล่าไทยแลนด์นี่เหรอ
อันนี้อันนี้ไทยดูออกใช่ไหมครับ อ่าแล้วให้หาให้หาให้หาลาวอยู่ตรงไหนครับ
ลาว
ใกล้ๆนี่ค่ะ
ลาวก่อนไม่ตัว L ก่อนไหมเนาะ
ประกาศ cover dance จีนนะครับ cover dance จีนเวลา สิบสามจุดศูนย์ น นะครับ ขอให้มา
มีตรงนี้กัน
ลงทะเบียนแล้วก็แจ้งที่เวทีกลางด้วยนะครับ cover dance จีนนะครับ เวลา สิบสามจุดศูนย์ น นะครับ
หาไม่เจอจริงเหรอครับ หาจีนก็ได้ครับจีนอยู่ไหน
เนี่ย
เออเจอจีนเลยครับ
เจอแล้วได้แล้ว
แล้วแล้วแล้วหัวใจผมอยู่ตรงไหนครับ
ตรงนี้
ผมให้คุณไปหมดแล้ว
ไก่
โ
เดียวเดียว